เขต ตำบลหนองบัวศาลาแรกๆตั้งแต่สงกรานต์มาก็มีเคสอยู่หลายเคสเหมือนกันเพราะว่า กลับมาบ้านจากกลุ่มเสี่ยงต่างๆเราก็ได้ ตรวจสอบโรคสอบสวนโรคพร้อมกับทางรพสตทั้งเจ้าที่สาธารณสุขของอบตแล้วก็ผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันทุกคนก็ พอสวดสอบสวนโรคเสร็จ ก็ได้ ประกัน กักตัวกลุ่มเสี่ยงเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะครับก็กลุ่มที่เสี่ยงมากก็กักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันตอนนี้สถานการณ์ก็ก็ดีขึ้นก็เงียบตอนนี้ก็
ตอนนี้เราเชิงรุกไหมฮะตรวจเชิงรุกเข้าไปเนี่ย
ตรวจตรวจทุก
เลยสแกนสแกนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอ่อ ใช่ครับ ใช่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ของหนองบัวศาลานี่เราลงทั้งกลุ่มแม่บ้านอสมทุกคน
แล้วเป็นไงฮะผลผลที่
ตอนตอนนี้ผลก็ยังยังเงียบอยู่
ตรวจไปถึงขนาดไหน
ครับ
ตรวจครบหมดแล้ว
ครบครบครบเกือบหมดทุกทุกหมู่บ้านก็ตรวจครบ
อ้าวแล้วแถวนี้ก็มีชุมชนที่เป็นโรงโรงงานแล้วก็
ตรงนั้นเราก็ได้
ที่ที่บอกว่ากลุ่มเสี่ยงนะฮะ
กลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่ญาติพี่น้องมาจาก
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดที่กลุ่มเสี่ยงและและตรวจพบเราพบอยู่ประมาณ แปดคนหรือหรือเท่าไหร่ตอนนี้เราก็กักตัว
กักตัวอยู่
กักตัวกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดแล้วก็ไปตรวจครบสอง สองรอบแล้วก็กักตัวสิบสี่วันแล้วก็ไปตรวจอีกก็
แล้วส่วนส่วนตอนนี้นโยบายคือเร่งฉีดวัคซีนเป็นไงบ้างครับ
ก็รณรงค์ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมทั้งอบตก็เชิญชวนพี่น้องประชาชน ลงทะเบียนฉีด ทุกคน
ตามเป้าไหมฮะทุกคนฉีดฉีด
ตอนนี้ตามเป้าแต่ว่าไอ้ไอ้คนที่ลงแต่ว่าวัคซีนไม่มีก็เลื่อน
ตามเป้า อ๋อตอนนี้
ครับปัญหาเนี่ยกลุ่มอสมเรานี่ทุกก็ยังไม่กี่
คือปัญหาตอนนี้คือวัคซีนไม่มา
ใช่ทุกคนนี่ ก็ลงอย่างหนองบัวศาลานี่ตอนนี้ก็ลงถือว่าเยอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะก็ทีนี้เขาก็รอดูผมเองก็ไปฉีดเมื่อวาน
อ๋อฉีดเมื่อวานได้แต่ตอนนี้ปัญหาคือวัคซีนยังไม่ไม่มีคำตอบ
ครับ ยังไม่ก็เลื่อน
เลื่อน
ทางโรงพยาบาลเลื่อน
เขาเลื่อนใช่ไหมฮะ
เลื่อนไม่มีกำหนดปัญหาก็ทีนี้ทางทางตำบลเราก็ ประชาสัมพันธ์เชิงรุกแล้วก็ตรวจสอบสอบสวนโรคร่วมกับทางรพสตมีเคส ที่สงสัยตรงไหนเราก็รีบเข้าไปแล้วก็แก้ไขปัญหาเพื่อที่จะไม่ให้ลุกลาม บานปลายของตำบลเพราะตำบลหนองบัวศาลาเรามีกลุ่มชนหลายหลาย ชุมชนดั้งเดิมชุมชนบ้านจัดสรรชุมชนที่อยู่โรงงานแล้วก็มาเช่า ที่พักอาศัยอยู่ในตำบลเราหลายหมื่นคนเราก็ พยายามคัดกรองแล้วก็ได้มีประชุม คณะกรรมการโควิดของตำบล ทุกๆเดือนตอนนี้ก็พอสถานการณ์เบาเราก็ไม่เชิญทั้งโรงงานทั้งห้างร้านต่างๆ
แสดงว่าเป็นสังคมชุมชนที่ที่ขยายตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงพอสมควร
นะ ใช่ ครับ แล้วก็มีคณะกรรมการ
แล้ว
โควิดของตำบลเนี่ยเราก็มี ทุกโรงงานทุก ห้างร้านต่างๆมาแล้วว่าแล้วก็มาถึงเดือนแล้วก็มา สอบถามว่า สถานการณ์เป็นยังไงคัดกรองแนวทางไงแล้วก็ออกไป ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ไปตรวจสอบดูว่า
อืม
เขาคัดกรองตามที่เขามานำเสนอไหม
ครับ
สุดท้ายก็ ก็ เราก็ออกไปทุกทุกห้างเรามีทั้งหกห้าง ตรวจสอบแล้วก็ตามตามที่มานำเสนอการคัดกรองรถส่งของการคัดกรองคนเข้าซื้อของ การคัดกรอง เอ่อ พนักงานและห้ามพนักงานออกนอกพื้นที่ทุกอย่างเราเราเรามีการควบคุมในตำบล
อืม
เรามีคณะกรรมการ
คิดว่าเอาอยู่
ที่
ไม่น่าจะมีปัญหา
คิดว่า ครับเพราะว่าทุกห้างร้านก็ให้ความร่วมมือทั้งหมดเลย
อ๋อ
อ่าและโรงงานต่างๆก็ให้ความร่วมมือเพราะเราก็บอกแล้วว่าถ้าสถานการณ์มันรุนแรง ท่านก็จะต้องโดนปิด ห้างความเดือดร้อนก็มีพี่น้องประชาชนพนักงานเจ้าของ
ถือว่าใช้ไม้แข็งป่ะ
อ่า ใช่ใช่
ใช้ไม้แข็งเลย
ครับแล้วก็ตลาด
อ๋อ นี่คือนายกพูดตรงๆอย่างนี้เลย
อ่ะอันนี้พูดตรงๆเลยเราเรามีคณะกรรมการผมในฐานะที่เป็นประธานผมก็พูดเลยว่าตลาดก็เหมือนกัน
อ่า
ให้คัดกรองแล้วก็ให้ดูแลคนที่เข้ามาซื้อเจ้าของตลาดต้องรับผิดชอบถ้ามีปัญหาเราก็สั่งปิดเลยเราไม่ไม่ไม่ให้
อ๋อ เหรอฮะ
อ่ะ
แสดงว่าคนในชุมชนก็ให้ความร่วมมือดีมาก
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับเพราะจะเข้าตลาดนี่เราจะมีทางเข้าทางออกที่ที่ชัดเจน
อ๋อครับ
ครับ
ครับ
ก็ช่วยกันนะครับเนี่ยกลุ่มแม่บ้านอสมกลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ย
เออฮะ
ก็ถือว่าก็ถือว่าช่วยกันเป็นด่านหน้าที่ ที่เป็นหอก หัวหอกที่สำคัญนะครับแล้วก็กลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
โอ้
ครับตรงนี้
ได้ได้
รองรพสต ทางอบตก็มีกองสาธารณสุขที่เขารับผิดชอบแล้วก็ออกตรวจตลาดกันทุกๆอาทิตย์เว้นอาทิตย์ นะครับ
คอนเซปต์ของนายกเนี่ยฮะ ในการดูแลเรื่องโควิดนี่มี มีคติมีอะไร ที่แบบ ตั้งเป้าไว้เป็นพิเศษไหมอยากจะเอาตัวนี้ไปฝากให้กับคนอื่นจะได้แล้ว
คือคติของผมเองแล้วก็คุยในคณะกรรมการก็ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มีจิตสำนึกในเรื่องของการป้องกันตัวเองก่อนเราอย่าไปคิดว่าเราอย่าไปไปหวังพึ่งคนโน้นคนนี้มาช่วยเนาะเราก็บอกทุกคนก็บอกว่าเราต้องช่วยกันแม้แต่ห้างร้านเจ้าของตลาดต่างๆเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราปล่อยปละละเลยปัญหาก็มันตกอยู่ที่ตัวเขาเองไม่ได้ตกอยู่ที่ผมเพราะฉะนั้นผมก็ให้คติทุกคนว่า
อืม
ทำอย่างไรก็ได้ที่เราจะป้องกันช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้น และนำไปปฏิบัติให้มันสม่ำเสมออย่าไป อย่าไปกาดตกและก็อย่าไปประมาทเพราะโลกนี้เรามองไม่เห็นมันก็ทำให้เกิดปัญหาทุก